สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะครับ ตัวไฮดรอลิกตัวใหม่ของเราตัวนี้นะครับ เป็นตัวเซตยิงปลานะครับ เป็นตัวเซตยิงปลานะครับ สินค้าตัวนี้นะของเราตัวนี้จะยิงลูกเหล็ก ง่ายขึ้นหัวนะครับ ดูนะหัวก่อน หัวเขาจะเป็นหัวขนาดแคบนะครับ รุ่นใหม่นะ เอาไว้ใส่สำหรับยางยิงปลานะครับ เพราะยางยิงปลาเบอร์ใหญ่ไม่มี มันจะเป็นหัวไซส์นี้เลย หัวเหล็กนะครับ หัวเหล็กสแตนเลสนะครับ หัวผู้ผลิตเป็นสแตนเลสนะครับ โช้คไฮดรอลิกนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ body เป็นพลาสติกแบบหนานะครับ ตัวนี้ทนทานนะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะให้ดูนะวิธีการขึ้นโช้คนะครับ กดตรงนี้ นี้เลยง่ายๆ นะครับ เวลาเราจะยิงเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลย ลูกค้าไม่ต้องหดครับ จับอย่างนี้ หนีบลูกเหล็กเข้าไป ยืดขึ้นมาอย่างนี้ เสียบอย่างนี้ได้เลย นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวท่อค่อนข้างตรง เรามีรางนี้ให้ด้วยนะ รางใส่กล้องเห็นไหม ในเซ็ตเราแถมกล้องให้ด้วย ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยท่อค่อนข้างตรงและไม่มีปัญหาเรื่องท่อคด body นะครับกับตัวท่อเราทำ center มานะครับ เป็นงาน center QC มานะครับ หมายความว่าไงลูกค้ายิง ตรงๆ ไม่ต้องใส่ red dot แม่นเลย ผมบอกเลยว่าแม่นเลย 80% ครับหนังกระติกตัวนี้ช่วยในท่านยิง หนังกระติกได้ง่ายขึ้นสุดๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เวลาลูกค้าเอาโช้คลง มันแตกต่างจากรุ่นอื่น เพราะว่าโช้คตัวเนี้ยจะเป็นโช้คที่แข็งมากนะครับ วิธีการเราลงเนี่ยลูกค้าดูนะ เอาขาดันยกตรงนี้ขึ้น นะครับ ยกตรงนี้ขึ้นเนี่ยนะครับเนี่ยนะยกตรงนี้ขึ้น ต่อไปลูกค้าดูนะ มือซ้ายจับกลางเลย นะครับ มือขวาแค่ประคอง แล้วลูกค้ากดน้ำหนักตัวลงที่มือซ้ายนะครับ ดูมือขวาแค่ประคองไว้เฉย แล้วปล่อยออก เพราะว่าตัวนี้โช้คมันเป็นโช้คแบบแข็งนะ เพราะว่ามันจะทำให้ลูกค้ายิงได้ตรงมากครับ ใช้ไปนานๆไม่ต้องกลัวว่าโช้คคดโช้คงอนะครับ ตัวนี้ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรายิงให้ดูครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรายิงรุ่นนี้กันให้ดูนะครับ รุ่นไฮโดรลิกนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะ ยิงศูนย์เปิดเลย ขึ้นลำง่ายๆแบบนี้เอง ง่ายมาก นะครับ แต่แรงและแม่น เดี๋ยวเราดูกัน เป้าเราเป็นขวดเบียร์นะครับ ลูกค้าจะเห็นขวดเบียร์อยู่ไกลๆนะ นัดเดียวนะครับ แม่นๆเลยสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราทดลองกันอีกกระป๋องหนึ่งแล้วกัน เห็นกระป๋องสีแดงๆขวามือไหม ดูนะครับ ขึ้นลำ โหเฉียวนิดเดียวมาเดี๋ยวลองอีกนัดหนึ่ง ดูนะครับดูความแม่นยำ ยิงแบบต่อเนื่องเลยนะครับดู นัดที่3นะกระป๋องสีแดงๆฝั่งนั้น กลุ่มกระสุนมันบีบสุดๆครับไม่ต้องห่วงรุ่นนี้ยิงศูนย์เปิดเลยนะ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเดี๋ยวเราดึงขึ้นมาให้ดูเลย อ่ะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวดึงขึ้นมาให้ดูเลย เพื่อความรวดเร็ว ด้วยความรวดเร็ว นี่ ได้จริงนะ นี่ดึงขึ้นมาเลยดีกว่าง่ายสุด นะครับแบบนี้นะครับได้ปลา1ตัวนะ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ เรียบร้อยอ่ะนี่1ตัว ตัวใหญ่นะ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ